ดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับ วันนี้ออกงานครับเจ้าส้ม หัวหน้าจร๊ย <laughs> นี่แหละประมาณนี้แหละ วันนี้เจ้าแคท เจ้าฟันปีศาจน่าจะบาดเจ็บหนักครับอยู่ฝั่งโน้น เดี๋ยวเราไปดูว่าเขาบาดเจ็บอะไรครับ มาดู เขาขับคันไหนคันนั้นมันจะแรงมันจะเร็วนะ อุ้ยตูดลาย ตูดลายครับ เฮ้ย ถ้าหมุนแบบเนี้ย แน่นอน กระจายครับ <laughs> เออ อยู่ไกลครับเก็บไว้ก่อน อย่ามัวแต่เล่นนะหัวหน้าจร๊ย วันนี้ ขับเจ้า ฮิตาชิครับ ติดปีกข้างหนึ่ง เดี๋ยวไปสอบถามกัน ทำไมเจ้าฟันปีศาจบาดเจ็บสาหัสหรือเปล่า ช่างกำลังระวุ่นระวายอยู่นะอยู่มุมโน้นครับ เขาก็เลยมาขับเจ้า ส้มแทนครับ เขาไม่ค่อยจะ สันทัดกับคันนี้เท่าไหร่ <laughs> ไม่ค่อยจับ เพราะว่ามันไม่เต็มไม้เต็มมือครับ เกือบสุดบูม สำหรับเจ้า ฮิตาชิครับ ขุดตรงนั้นนิดตรงนี้หน่อย ยังไม่เป็นรูปเป็นร่างครับยังไม่รู้ว่า ยังเป็นยังไงจะเป็นรูปเป็นร่างแบบไหนนะ สาเหตุที่เขาไม่อยากขับเพราะว่ามัน มันตักค่อนข้างจะนานครับกว่าจะเต็มครับ ถ้าคันใหญ่ก็สอง สามตักออกตัวได้นี้ห้าหกตักครับ โอ้ ก็พร้อมลุยพร้อมลุย เนี่ยตักดินขายแค่นี้กำลังพอดีครับร้อยสามสิบ ถ้ามาทำงานหลวงนี่เล็กไป อ่ะดันตูด <laughs> รถไม่ค่อยแรงครับ มันไม่ค่อยโหดเท่าไหร่หรอก ถ้าคันนี้ครับ อยู่ใกล้ได้ ไม่น่าจะมีปัญหา ถ้าคันใหญ่นี่ อันตรายครับ เหลืองอารามงามแท้ เฮ้ยเข้ามาทำไมอ่ะ เฮ้ยหนีหนี <laughs> รถดำก็หนีครับ รถดำก็หนีนะ เฮ้ยหนีหนีหนี โคลนมาแล้ว ไปแล้วครับ ปลอดภัยแล้วแหละ น่าจะเหนื่อยครับขับคันเล็ก จะสวิงแล้วครับต้องหนีแล้วครับ <laughs> นิสัยเขาจะเป็นอย่างนั้นแหละ ต้องอยู่ไกลๆไกลได้ยิ่งดีครับ เดี๋ยวเราพาไปดูฟันปีศาจ ช่างเขาทำอะไรอยู่ โอ้เมื่อวานเขาโยนโคลนขึ้นมาครับ ฟันปีศาจบาดเจ็บสาหัสครับ <laughs> มีความสุขนะ เจ้าหัวหน้าจร๊ย มีความสุขกับการทำงานกับโคลนครับ อ่าเขาจะเหวี่ยงแล้วครับ แล้วเราก็จะหนีแล้วครับ หลบทันหลบทัน เสีย มันมันมันนั่นบ่มันเสียบ่ <laughs> บอกให้มันลงโค่นนะ เดินลงโค่นนะ